สวัสดีครับ วันนี้น้องพอพาเพื่อนๆมาที่ไหนเอ่ย มางานหมาป่านี่เองน่ากลัวมาก นี่เรามางานนี่เลยค่ะ Big Bad Wolf Bangkok นะคะ มีอะไรขายพอ หนังสือวะ เย้ เราไปช้อปปิ้งกันข้างในเลยนะ ไป มาเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ช้อปปิ้งข้างในเลยนะ อันนี้หนังสือลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอันเนี้ย นี่ลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องพอไปไหน ติดใจบูธแรกมากเลยอ่ะ ข้างในก็มีนะ ข้างในก็มีนะ ข้างในมีหนังสืออีกนะไปดูข้างในปะ ข้างในมีหนังสือป่ะเผื่อมีไอ้เจ้าตัวเขียวไปไปดูกัน น้องพอครับข้างในมีไดโนเสาร์ไปดูข้างใน ว้าว อะไรเนี่ย โห เฮ้ยหนังสือเราเพิ่งซื้อไปอะอย่าอวกาศอะแอบดูราคา เครียดแหละเครียดแหละเนี่ย
ร้อยยี่สิบบาทครับ
วันนี้สิบบาทเองอะ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ไม่อยากพูด
สามร้อย
<laughs> เฮ้ยน่ารักมากเลยอะ พ่อชอบมากเปิดใหญ่เลยอะ
ก็เอาไปไหม
ขายยังไงอะคะตรงเนี้ย เล่มละเจ็ดสิบค่ะ เล่มละเจ็ดสิบบาทเองพอไหมอะถูกมากเลยอะ น้องพ่อกลับบ้านไหมลูกหรือไม่เอา เอา เอาปะ
อันนี้จับ
เอามาใส่กระเป๋าดิใส่กับใส่ตะกร้าดิเดี๋ยวแม่ไปช้อปปิ้ง เย้ช้อปปิ้งแล้วเย้ อุ้ยตายละ แต่อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ละร้อยเอง
เอาปะ เหมือนในหนังการ์ตูนที่พอดูเลยอ่ะเหมือนกันลูก พอนี่ครับพอเนี่ยเหมือนกันเล่มนี้ใหม่กว่าเล่มนู้นเก่าแล้วเอาไหมเอาเล่มนี้ไหมไปข้างในต่อเลยพอเร็วเย่พอเข็นเลยพอเข็นเลย หนังสือเยอะนะพ่อเนาะแล้วหนังสือมันแบบว่า อลังการมากเลยอ่ะคือมันมีแบบหลายแนวมากเลยเป็นแนวแบบว่าหนังสือของเด็กก็มีแล้วก็หนังสือแบบเด็กโตก็มีอ่ะหนังสือเรียนอ่ะ นี่นีโม่กับดอลลี่เล่มร้อยสี่สิบเองพอชอบไหมอ่ะอันนี้เป็นนีโม่อันนี้เป็นดอลลี่หนูพอชอบไหมครับหนูพอดูก่อน พอชอบไหมครับ
นี่ครับนี่
คือยังไงอะคะ อันนี้คือเป็นเกมนี่ เป็นเกมโอ้โหอันนี้จัดอันนี้เหมาะกับเด็กโตนะ
สามขวบ
สามขวบไปแล้ว สามขวบไปแล้วคือน้องพอน่าจะ น่าจะยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ มันเป็นแนวแบบโจรสลัดอะค่ะ เด็ก ตุ๊กตาระบำนี่ติ้ง เป็นกล่องใช่ไหมกล่องตกสมบัติอะพอ มีตุ๊กตาระบำด้วย อะไรนะพอ มันคืออะไรเลโก้เหรอ ใครเอา อันเนี้ย
อันนี้ของป๊าป๊าที่นี่อันนี้ของโมจ๋ายาจ๋า
มันคืออะไรอะ ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรพอ
มีเบ็ดตกปลาด้วย
มีไปตกปลาด้วยเหรอคือไปตกปลากันน่ะเหรอ
เป็นไงบ้างครับงานคุณแม่
อลังการมากไม่เคยมานี่เพิ่งมาปีแรกไงเนี่ยเอาน้องพอ
ชั่วโมงด้วยนะ
โอ๊ยน้องพอทำอะไรครับ คือจะบอกว่าหนังสือถูกมากเลยร้อยสองร้อยอ่ะบางเล่มก็เจ็ดสิบบาทหลักสิบด้วยนะ น้องพอจะพาไปดูอะไรน้องพอ ตามน้องพอมาดูเลยดีกว่าพ่อ พอไปด้วยไหนครับ พอไปซอยไหนพอไปข้างในพอ อลังการจริงๆเลยนะคือแบบ คือปีแรกอ่ะเราไม่เคยมาพอเรามาเห็นแบบเฮ้ยมันเยอะอย่างเงี้ย เยอะจังเลยอ่ะ
What? What the book? Draw it dinosaur.
ชอบไหมครับ
Do you want this one? พอไปดูหนังอเวนเจอร์ไหม
ไม่ข้างในมีอเวนเจอร์เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวมานะพ่อเดี๋ยวไปดูอเวนเจอร์แป๊บนึงนะ พ่อ
พอพ่อไปดูฮีโร่นะ
พอนะพ่อ จับไว้ ฮีโร่เห็นป่ะตัวเขียวอ่ะ
ว้าวมีแผ่นหนังด้วยครับ
ติดใจบานาน่าอยู่ตอนเนี้ยพอ พอดูเจ้าบานาน่าอยู่เหรอ เอาว่าเอาแผ่นบานาน่าวะ โอ้ย โอ้ยเจ็บเปล่า ดูไม่วางตาเลยอะบานาน่า เอาไหมอะ
ว้าว
ค่ะซื้อกล่องนี้แถมกล่องนี้ค่ะ รับประกันให้ด้วยหนึ่งปีนะคะ น้องพอบอกเพื่อนๆก่อนวันนี้น้องพอสนุกไหมครับ สนุกน้องพอได้ของมาเยอะไหม ได้ของมาเยอะเลยมาซื้อ มาซื้อของที่นี่นะคะ ทำไมครับ ใช่ไหมของเด็กเยอะไหม ของเด็กเยอะมากเลยนะคะงานหนังสือค่ะก็จะมีจัดขึ้นอีกหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะยังไงแล้วถ้าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาแถวเมืองทองธานีค่ะก็แวะเข้ามาได้นะคะเขาเปิด 24 ชั่วโมงเลย จะเลิกงานกี่โมงหรือว่าสะดวกมากี่โมงมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะยังไงแล้วเดี๋ยววันนี้แม่เจนนี่กับน้องพอ ขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะแม่เจนนี่กับน้องแม่เจน
จี้แม่เจนนี่
โอ้ อืมขอตัวกลับไปก่อนใช่ไหมวันนี้วันนี้เรายังไงคะสวัสดีเพื่อนๆก่อนนะคะสวัสดีค่ะ